จะเป็นยังไงถ้าเปลี่ยนสนามหญ้าข้างบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน ให้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนอกบ้านที่ไม่อยากลุกไปไหน และนี่คือไซต์ 1808 ที่เราพามา walk ในวันนี้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นสวนเป็นแบบไหนใช่ไหมครับก็จะเป็นสวนที่ทางหมู่บ้านเขาก็จัดมาให้ตามปกติอยู่แล้วก็จะเป็นสนามหญ้าโล่งๆแล้วก็มีต้นไม้ตกแต่งบ้างประปรายแต่ถามว่าโจทย์ในการใช้ชีวิตของเราก็มีลูกมีอะไรด้วยครับก็เลยอยากจะให้พื้นที่สวนเนี่ยมันเป็นพื้นที่สำหรับเด็กๆสำหรับครอบครัวที่ออกมาใช้ชีวิตกันได้ในช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับช่วงที่แดดไม่ร้อน
พื้นที่เดิมจะเป็นสนามหญ้าโล่งๆค่ะที่ไม่ถูกใช้งาน แต่ว่าก็ยังคงมีศาลาเดิมเราอยากจะวางฟังก์ชันในสวน โดยเราจะใช้แกนกลางของศาลาค่ะ เป็นแนวแกนของงานสวนทั้งหมด ตำแหน่งของหัวม้าค่ะ จะเป็นตัวกำหนดของแกนของงานทั้งหมดภายในสวนนี้ค่ะ ประตูเล็กๆอะค่ะทำเพื่อให้ความรู้สึกของความต่าง ระหว่างที่จอดรถและตัวสวนจากสนามหญ้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นพื้นคอนกรีตค่ะ พื้นทางเดินเราออกแบบให้มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็เดินได้สบายรอบๆบ่อเลย pattern พื้นนะคะจะเป็น pattern ของลายก้างปลาบ่อน้ำก็จะถูกตั้งไว้ที่ขนานกับตัวบ้านเป็นแนวยาวไปเลยค่ะ เนื่องจากอยู่ด้านข้างบ้าน ต้องการที่ยาวขนานไปกับตัวบ้าน แล้วก็มีผนังน้ำตก ความสูงของผนังน้ำตกค่ะ จะสูงเป็นแนวกระถางของต้นไม้ และสามารถนั่งใช้งานได้ค่ะ แล้วก็บริเวณรอบๆด้านข้างค่ะ ก็จะมีพวกพุ่มไม้วางอยู่ค่ะ แล้วก็จะซ่อนพวกก๊อกสนามเอาไว้ เพื่อสำหรับในการรดน้ำต้นไม้ด้วย แล้วก็มีชิงช้าค่ะ จะอยู่ด้านหลังสุดของตัวบ่อน้ำช่วยพรางสายตาของศาลพระภูมิเดิมค่ะ ศาลาตรงนี้มีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ก็คือจะมีเพิ่มหัวม้า แล้วก็มีหลังคาเป็นระแนงค่ะ ก็ใช้สีขาว มีโต๊ะภายนอกค่ะ เป็นโต๊ะทานอาหารสำหรับการนั่ง8ท่าน ด้านหลังของสวนก็จะซ่อนตัวอ่างล้างมือสำหรับภายนอกเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีการแยกโซนระหว่างตัวสวนเอง แล้วก็โซน service จะใช้เป็นประตูที่มีความทึบแล้วก็ความโปร่งเอาไว้อะค่ะ
งานของ GINGGAANBAI อะครับก่อนอื่นที่ชอบคือเราก็ชอบในความ systematic นะครับของเขามีเรื่องของความสมมาตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ออกแบบมาก็ตามที่เราต้องการ happy ครับก็สามารถตอบโจทย์เราได้แล้วก็ทาง GINGGAANBAI ก็ support นะครับก็ช่วยปรับปรุงเล็กๆน้อยๆบางอย่างจนเติมเต็มสิ่งที่เราต้องการครับ
ได้ใช้สวนทุกบริเวณเลยค่ะ อย่างตรงศาลาเองอย่างเงี้ยนั่งทานข้าวกันตอนเย็นค่ะ แล้วก็ได้มองดูน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย พอทานข้าวกันเสร็จก็นั่งชิงช้าเล่นในส่วนของที่มีของเล่นเด็กหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ใช้ในทุกส่วนที่ออกแบบมาค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณ GINGGAANBAI
การที่เราปรับพื้นที่นอกบ้านให้เจ้าของบ้าน ได้มีพื้นที่กิจกรรมเพิ่มขึ้น และมีความสุขง่ายๆ อยู่ภายในรั้วบ้าน เป็นสิ่งที่ทีม GINGGAANBAI อยากเห็น และอยากให้เรื่องราวความสุขนี้เกิดขึ้นกับทุกบ้านค่ะ และนี่ก็เป็นไซต์ 1808 ที่เราพามา walk วันนี้ ยังมีอีกหลายไซต์เลยของ GINGGAANBAI ที่ไว้จะพาไป walk กันค่ะ
GINGGAANBAI, the ultimate outdoor living.